สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาฟาร์ม Dusekkar กันนะทุกคน ซึ่งเราก็จะมาทำการฟาร์มมันกันนะทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาซื้อตัวใหม่กัน ซึ่งน่าจะซื้อไม่ทันหรอกเพราะว่าน่าจะไม่ทัน Let's go ฆาตกรในตานี้คือเกสโซ6ครับ ยากมาก ประเด็นคือมีแค่2คนแบบนี้ ผมก็ไม่ให้ฟรีนะ มันง่ายไป คือเล่นแค่1วีก็ได้ละ อุ้ยมีคนโดนจำละ เฮ้ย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 สิงโตตัวใหญ่ มันฆ่าเกตอะ อุ้ย Dusekkar ทำไม Dusekkar ยิ้มอย่างเงี้ย ยิ้มน่ากลัวมาก เหมือนมันต้องจะฆ่าผมยังไงก็ไม่รู้ แต่ Dusekkar ในด่านนี้เยอะนะ เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาละ ตึบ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  ตึบตึบตึบหันมุมหันซ้ายหันขวา มุม มุมห้อง มุม เกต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 จ๋าเกต เกต เกตเกตเกต ฮัลโหลเกต นั่นแหละ เฮ้ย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  let's go เราเห็นคนแล้วครับ เราเห็นคนแล้วครับ ทำไมคนตัวเหลือง จึ๊บจึ๊บ ฮึบ68ฮึบ หนึ่ง หนึ่ง ฮึบ ฮึบแล้วก็ เฮ้ย อันนี้อุตส่าห์อ่อนให้นะเนี่ย ฮึบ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  let's go จอนดู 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 เฮ้ย โด โด
ทำไมมันหาไม่เจอ
โดจอนโดจอนโดเจนโด
ไม่ลงไม่เล่นแล้วเว้ย
ตึบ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  ทำเครื่องครับ วิวเจเนเรเตอร์ ตึบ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 
มันหายอ่ะ
ตึบ ตึบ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  ตึบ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 ใบอยู่ที่กองไฟ ตึบตึบตึบ ตึบ ตึบ ไม่ได้สั่งสอนให้เพดูวิน ขอโทษนะครับคุณครับ คุณช่วยกดออกหน่อยครับ คือ
หนูออกไปเลย
ผมสภาพคือแบบว่า คุณครับ ออกหน่อย คือพี่ชายจะเข้าตามไม่ได้นะครับ คือคุณน่ะ กดเข้าตามตลอดเลย คุณอยากได้เงินมากใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะ
ออกไปเลยออกไปเลยคุณ
ไปละไปละโอเค ไปละมันไปละ โอ้ โอ้ my god 100 Mega Company Mega Company ตึบตึบ ตึบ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  ตึบแล้วก็
ฆ่าเลยฆ่าเลย ฮะ
ฮะเฮอะไรตื่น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 
ตึง
คืออะไรเฮงอะไรแล้วมันติดบั๊กเหรอ Let's go ไม่มีเพลงครับทุกคน เหมือนถ้าเป็นจอห์นโด skin นักตกปลาเซลเลอร์อะไรก็ไม่รู้
มันมีแท้งด้วยนะ
แชงก็เป็น skin อะไรอ่ะ
ไม่ตกปลา
เฮ้ย
ต้องขายอ่ะ
วิ่งเนียง ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมันติดคอร์รัปชัน ฮึบ วิ
ใครมันให้กินตอนนี้
โอเครอบนี้เราเป็นวันเอกนะทุกคนเราต้องไปบุกคน มาโอ้ มันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมันอยู่นี่ จึ๊บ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  โอ้ตกสนามตกสนามตรงนี้ แล้วก็ ฮึบ
ตาลาล่า ตาลาเล่
ฮึบ
โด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  น้ำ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  เออ เออ แมว แมว มี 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 มี
มิด
มี What the
มีดดังกว่า
มี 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 เออ
มีด โอ้ยผิดหมดเลยครับพี่ฮะผมเลเวล104
จบ ก็ใช่ไง100 บวก 4
รอบนี้ผมจะฟาร์มฆาตกรขี้หมา
งั้นผมก็จะฟาร์มฆาตกรที่หมาหมา
ขอรอบนี้ผมได้วัน X เต็มแล้วต่อไปเราต้องมาที่ G เอ้ย Slasher บ้าง
ไอ
Let's go นักฆ่า Slasher ครับทุกคน Slasher Slasher สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา วาร์ปหนี Slasher กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ฮึบฮึบหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังทวนเข็มนาฬิกา กึบ ฮึ โก เอ๊ะ
ไม่โดนจ้า skill มันไม่ใช่ที่นะอย่าลืม เขาบอกใช้แท่นเงายาวหลบได้ใช่ไหม ตีเขาเลย ตีเลย เขาก็หนีไป
ไมสโตนหนึ่งเฉย ได้ใน1วิ
แต่มีไมล์สโตน2นะจ้า
โอ้ โอ้ฮะ วันนี้เราจะมา stun killer กันนะ ตึบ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 เอามันเดินอะไรของมันให้เลือก
เจอข้างบนหรือ
ก็1 2 3เดินลงแบบนี้
เออ
แอคท่า เย้ จอห์นคิลเลอร์แอสชาลสกี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคน
เกลียดคลิปนี้นะครับ
เฮ้ยสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาทำกันอีกแล้วก็อย่าลืมกด
เกลียดคลิปนี้นะครับ
Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ